สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการทำ YouTube ของมนุษย์ป้าสวีเดนนะคะ คือว่าอยากจะมาแบ่งปันนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าการทำ YouTube เนี่ยมันเรามีความรู้สึกยังไง โดยส่วนตัวก็คิดว่าสนุกนะคะ ทำ YouTube นี่สนุก มันก็มีอิสระที่เราจะเลือกทำในคอนเทนต์อะไรต่างๆที่เราชอบนะคะ อย่างเช่นการเก็บผลไม้ การทำอาหารหรือว่าการอะไรก็แล้วแต่พูดหัวข้ออะไรประเด็นอะไรที่เราอยากจะพูดนะคะ ข้อดีมันก็มีเยอะนะคะ การทำ YouTube คือเราเป็นคนชอบเอ่อเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ชอบศิลปะชอบทำออกแบบอะไรอย่างเงี้ย สิ่งนี้มันก็คือเอ่อเป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้ว บางส่วนเราก็ทำได้ อย่างเช่นการออกแบบหน้าปก YouTube อะไรพวกนี้นะคะ แต่ว่าถามว่าการทำเนี่ยมันสนุกนะคะ แต่ว่ามันกินเวลานะคะ การทำคลิป YouTube เนี่ย ถ้าเราจะทำแบบว่าไม่ใส่ใจทำออกมาเลย ไปถ่ายมาแล้วก็แปะปุ้งปุ้งปั้งออกไปเลยเนี่ย มันก็ไม่ได้เสียเวลาอะไรมากใช่ไหมคะ ตอนนี้เรามันแบบว่าเป็นพวกประณีตพิถีพิถันอย่างเงี้ย ถ้า ถ้าเป็นคนอย่างเงี้ย เวลามาทำของแบบเนี้ย มันจะกินเวลาเรานะคะ ค่อนข้างมากด้วย คือ คือมันก็ แต่ถามว่าชอบไหม เราชอบนะคะ เราสนุก แต่ว่าบางทีก็ต้องแบ่งเวลาให้กับครอบครัวบ้าง เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นอะไรที่ไม่ค่อยสมดุล บางทีคุณสามีเขาก็มองนะ เธอเอาอีกแล้ว นั่งทำ YouTube คลิปอีกแล้ว ได้ตังค์ไหม เสียเวลาไปเท่าไหร่กับทำการทำสิ่งเหล่านี้ มันก็ มันก็พูดยากค่ะ เราชอบไงคะ ไอ้งานประจำเราก็มีอยู่ เรามีเงินเดือน เรามีเงินเดือน เรามีอะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่ได้ว่าหวังจะต้องได้เงินจาก YouTube ถึงขนาดเอาไปเลี้ยงชีพอะไรได้นะ คือเรา เราไม่ เราไม่รู้ว่าเราจะสามารถทำได้ดีขนาดนั้นเลยหรือเปล่า ที่จะสามารถทำได้เงินเท่ากับคนที่เขาเป็นยูทูบเบอร์ดังๆอะไรประมาณนั้น แต่ถ้าทำได้นี่มันดีมากเลยนะคะ ถ้าทำได้นี่เราคิดว่ามัน โอ้โห สุดยอดเลยอะคือน้องๆที่เขาทำ YouTube เป็นยูทูบเบอร์ที่ทำคอนเทนต์เก่งๆ แล้วก็สามารถสร้างรายได้กับตัวเองเนี่ย เราคิดว่าเขามีความสามารถนะคะ เรามองว่าเขามีความสามารถสูง แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีมากที่หาช่องทางทำมาหากินสุจริตนะคะ ด้วยตัวเอง โดยที่ โดยที่ใช้ไม่ได้ใช้อะไรมากมาย โดย คือใช้สื่อทางโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นตัวช่วยในการสร้างรายได้นะคะ แต่ถามว่าบางทีก็เขาก็ ก็ต้องทำงานหนักอยู่แล้วแหละ คือถ้าทำ YouTube คอนเทนต์ดีๆเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ที่จะทำแล้วแบบว่า เออ เออ ฉันจะทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เดี๋ยวก็ได้เงินแล้วมันคงไม่ใช่นะคะ คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ ที่ทำทำกันเนี่ย มันใช้เวลาแล้วก็ใช้ ความคิดและการการวางแผนเอ่อทุ่มเท แรงกายแรงใจนะคะหลายๆอย่างการทำ YouTube มันก็ไม่ก็ถ้าจะทำให้ดีมันก็คงจะต้องเป็นแบบนั้นนะคะ คือว่า ก็ก็นะคะก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะมาบอกว่า เอออยากจะมาแบ่งปันความรู้สึกเกี่ยวกับว่าการทำ YouTube มันสนุกไหม คือชอบมากค่ะสนุกค่ะแต่ว่าถามว่าได้เงินไหมยังไม่ได้ค่ะแต่เสียเวลาเยอะเลยค่ะ <laughs> แต่ว่าก็ดีใจนะคะคือว่า ได้มี พี่น้องเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาแล้วก็มาติดตามเรามาพูดคุยมาดูบ้างหรือว่าอาจจะมาผ่านๆหรือว่ามามาออกความคิดเห็นอะไรเงี้ยก็ก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีนะคะคิดว่าเป็นสิ่งที่น่าสนุกอย่างหนึ่งคือคือมันได้เพื่อนใหม่ๆได้และเราก็ได้ดู ชีวิตของคนไทยในต่างประเทศนะคะหลายๆที่ว่าเขาเป็นอยู่กันยังไงเขาทำอะไรกันแล้วก็มีอะไรน่าสนใจไหมเขามาแบ่งปัน แล้วก็ที่เมืองไทยด้วยอะค่ะโดยส่วนตัวก็ชอบดูพวก การทำอาหารนะคะแล้วก็การปลูกผักปลูกผลไม้อะไรเนี่ยอย่างต่างประเทศก็เก็บผลไม้อย่างตัวเราเองก็ชอบนะคะเก็บผลไม้แต่ตอนนี้หน้าหนาวมันไม่ค่อยมีให้เก็บอะค่ะ ไม่ไม่ใช่ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยมีให้เก็บมันไม่มีให้เก็บเลยแหละ <laughs> จะมีให้เก็บก็นู่นนะไปเก็บในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะจ่ายตังค์ด้วยนะคะ ก็นั่นแหละค่ะแต่หน้าร้อนเนี่ยโอ้โหสวีเดนก็ผลไม้เยอะนะคะแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาก็พอหน้าร้อนทีเราก็เหนื่อยเราก็ไม่คือไม่ใช่เหนื่อยเราอยากหยุดพักร้อนเราก็ไม่ได้ไปเก็บผลไม้